Goodtime Radio แปดสิบแปดจุดห้า Maximum Hit Music Station Goodtime Interview.
มาแล้วครับในช่วง Goodtime Interview นะครับวันนี้ก็จะได้มาสัมภาษณ์พูดคุยกันแบบสดๆนะครับแฟนๆละครช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยได้ติดตามกันอยู่ แล้วก็ชมเรื่องราวละคร Period Romantic นะครับ Action ซี จี อลังการที่น่าติดตามเรื่องฤทัยบดีจากค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มนะครับที่มาลงจอให้ได้ชมกันช่วงเวลาหลังข่าวภาคค่ำนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมาถึง อี พี หก กันแล้วแต่พิเศษสุดๆวันนี้ครับกับสามนักแสดงนำของเรื่องที่จะมาพูดคุยกับเราแบบสดๆนะครับขอต้อนรับโดนัทภัทรพลนะครับกานต์ณัฐชาและดรีมปุณณฤกษ์สู่ Goodtime Radio ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ะ
ับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านนะครับได้ทักทายทั้งสี่จังหวัดและทั่วโลกของเราหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยออนไลน์ทั้งกรุงเทพเชียงใหม่สงขลาอุบลราชธานีและทางทั่วโลกด้วยเว็บไซต์
อืม
อืม
เชิญเลยครับผมทางกล้องเลย
ก็ สวัสดีนะครับผมวันนี้เราเป็นตัวแทนจากเรื่องฤทัยบดีนะครับผมก็มีสามคนกันมาวันนี้นะครับผมฮะ
ครับผมตอนหลังไมค์นี่คุยกันเฮฮามากเลยตอนนี้เปิดไมค์อาจจะแบบว่ามีการเกรงๆกันเล็กน้อย
ครับผม เรื่องทางการเราไม่ค่อยถนัดนะเราถนัดเรื่องไร้สาระมากกว่า
เออแสดงว่าละครเรื่องนี้นี่ต้องมีความสนุกสนานอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ครับผม
ถามโดนัทก่อนเลยครับว่าละครเรื่องฤทัยบดีครับเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ
นี่ไงเฮฮาตั้งแต่คำถามแรกแล้ว
เป็นสายเวทอาคม
อ่าเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับสายสายเวทอาคมครับผมที่
ซะส่วนใหญ่
อืม
อ่าโดยตัวเดินเรื่องเนี่ยจะเป็นตัวของอ่านางเอกครับผมฤทัย
ครับ
ปานฤทัย
ปาฤทัยที่แบบโดนดูดจากยุคปัจจุบันเนี่ยไปในอนาคต แล้วก็เหมือนว่าพอถึงเวลาปุ๊บก็โดนดึงกลับมาที่เดิม
โดนดึงกลับ
อืมแต่ละคนก็คือมีอาคมของตัวเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ก็จะมีของตัวผมจะเป็นคาถาครับผมเสกดาบอะไรพวกนี้
ครับ
คาถา
ง่ายๆ
สายบู๊
รักเดียว
คาถารักเดียว อันนั้นชื่อเพลงของเรา
อ๋อโอเค
อ๋อโอ้โหนี่มาแนวความรักเลยทีเดียว
ครับผม
ครับแล้ว feedback ละครเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อี พี ห้าผ่านไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไป อี พี หกละ
ก็ถือว่า feedback ดีครับผมมีกระแสตอบรับมาดีมากตั้งแต่ อี พี แรกเลยที่ที่เริ่ม
ครับ
on air ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
ตั้งแต่วันแรกก็ Twitter ก็มีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมีคนแท็ก
ใช่
ไอ จี แบบเห็นถึงแบบอ่าความน่ารักของตัวละครในเรื่องแบบน่าสนุกมากเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มันก็เหมือนแบบสนุกขึ้นทุกๆตอนครับผม
เออเข้มข้นขึ้น
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องมาเจาะลึกกันหน่อยครับกับสาม character ของแต่ละคนนะครับรับบทเป็นอะไรยังไงกันบ้างโดนัทก่อนเลยครับ
ครับ ของผมในเรื่องรับบทเป็นคุณพระสิงห์คำครับผมก็จะเป็นหนุ่มรูปงามในยุคสมัยนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ถือเนื้อถือตัวเป็นคนที่อยู่ในกฎระเบียบรักษากฎระเบียบไม่ให้ชายหญิงแตะเนื้อต้องตัวกันถ้าเกิดแบบ
ครับ อืม
อ่าการแตะเนื้อก็ต้องตัวกันเนี่ยจะต้องออกเรือนกันก็คือการต้องจับแต่งงานกันเสียผี
แต่งงาน
อืม
โอ้โหเป็นคนที่แบบ
อะไรประมาณนี้
ตามกฎเป๊ะๆ
ใช่
เข้มๆอย่างนั้นเลย
ใช่แบบรับของจากผู้หญิงไม่ได้ก็ต้องเอาวางก่อนแล้วถึงจะรับได้อะไรแบบนี้
อือหือ
อืม
ห้ามห้ามโดนตัวเลย
จน ใช่ห้ามโดนตัวเลย
ผิดผีไม่งั้นผิดผี
ใช่ครับผม
ครับผมน้องการครับ
ค่ะ
ยังไงครับของเรา
การรับบทเป็นปานฤทัยค่ะ หรือว่าชื่อในในอดีตอะชื่อช่อเอื้องค่ะ คือปานฤทัยเป็นเป็นคนในยุคก่อนค่ะ แต่ว่าตอนที่เกิดมาถูกปองร้าย คือทั้งครอบครัวโดนตามฆ่าค่ะ ก็เลยแบบคุณพ่อก็เลยใช้มนต์พรางตาบวกกับพลังของเราคือเรามีพลังจิต
อือหือ
มันก็เลยส่งเราไปอยู่ในอนาคตค่ะ แล้วพออายุครบรอบอะไรเงี้ย พี่ชายก็ตามเรากลับมา กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของเราค่ะ
อืม อือหือคือกลับมาในปัจจุบัน
กลับมาในปัจจุบันซึ่งเป็นพีเรียดของณตอนนี้
อ๋ออาจจะดูงงๆ
งง
เข้าใจแหละเข้าใจแหละ
นิดนึงต้องติดตามต้องติดตาม
ใช่ต้องติดตาม
แสดงว่าเรามีพลังอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะโดนไปอนาคต
ใช่ค่ะ คือเรามีพลังตั้งแต่เกิดค่ะ
ใช่
ก็ฝั่งตัวร้ายก็เลยมองว่าเราเป็นกาลกินี แล้วก็ต้องกำจัดเราให้ได้
อื
แต่ว่าโชคดีที่คุณพ่อใช้มนต์ช่วยเราไว้ก่อน
ม
เราก็เลยแบบ พออายุครบรอบเราก็กลับมาเพื่อ
เอาคืน
จัดการ อืม
เอาคืนเลย
<laughs>
แล้วดรีมดรีมรับบทเป็นอะไรเอ่ยของเรา
ผมรับบทเป็นชุมครับผมในเรื่องตัวละครชุมเนี่ยเขาจะมี character ประมาณว่าไม่สุงสิงกับใครเนี่ยแทบแทบจะไม่ได้ยุ่งกันเลยกับกับพี่ๆทั้งสองคนคือด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างนำพาไปเราเนี่ยเราอยู่ตัวคนเดียวเพราะว่าแม่แม่เราโดนฆ่าแล้วเราก็พยายามใช้ชีวิตคนเดียวฝึกวิชาอาคมซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นคนมีอาคมเล่นมนต์ดำสะสมวิชาทำร้ายคนอื่น
ครับ อืม เป็นตัวร้ายอย่างนี้
ใช่ครับผมร้ายร้ายไหมก็ไม่ถึงกับร้ายมากเรียกว่าเทาๆดีกว่า
ก็เป็นเป็นเป็นคนคนดีมาก่อนแหละแต่เหมือนแบบ
เทาๆอ๋อมีปม
โดนใช
อ่าใช่ครับผม
่
ใช่
มันมันติดที่คอพอดีเมื่อกี้ <laughs> ก็จริงๆเขาก็มีเหตุผลที่เขาจะต้องต้องมาเป็นในตัวของชุมที่ทุกคนเห็นทุกวันนี้เขาก็จะก็จะมีแบบเดี๋ยวเฉลยขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าตอนก่อนที่ออนไป
ครับ
ครับผม
ที่ล่าสุดนี้เขาก็มีเฉลยแล้ว
ล่าสุดที่ใช่
ครับผมแล้วความท้าทายยากง่ายของแต่ละตัวละครเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอย่างโดนัท
ของผมนะครับของผมเป็นเรื่องภาษาดีกว่าคำพูดที่มันจะต้องแบบมีคำฟิกของมันอะไรเงี้ยบางคำที่แบบในยุคปัจจุบันเราไม่สามารถใช้ได้อะไรเงี้ยผมแล้วก็จะมีการแบ่งระดับชนชั้นที่จะต้องเรียกเจ้าก็จะเป็นเจ้าข้าเรียกแบบท่านพ่ออะไรเงี้ยก็จะเป็นขอรับอะไรเงี้ยผม
ครับ อืม อย่างนี้ต้องท่องเลยไหมครับ
อ่าไม่ไม่ถึงกับท่องอะ <laughs> แต่ว่าต้องแรกๆอะใช้คำว่าท่องดีกว่าแล้วก็มันไม่ค่อยเข้าปากครับผมก็ต้องพูดจนให้มันเข้าปากกับคำ
อา อา หลังๆก็ทำความเข้าใจกับบทเอาอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม
ครับผมอย่างเราล่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ของการอุปสรรคหลักๆเลยก็คือเรื่องเสื้อผ้าค่ะ เพราะว่ามันเป็นพีเรียดแล้วเราจะต้องใส่เป็นชุด
เออ
ชุดพีเรียดทางล้านนา ก็จะเป็นผ้าถุงยาวๆไปค่ะ แต่ character ของตัวปาฤทัยคือผู้หญิงที่ ลุยๆทำอะไรเร็วๆซนๆอะไรเงี้ยค่ะ
ขัดแย้งกับชุดเลย
ขัดแย้งกับชุดค่ะแล้วคือเราเป็นคนที่ชอบวิ่งชอบเดินแล้วก็ท่านั่งอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้แบบพับเพียบเรียบร้อยเหมือนหญิงสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
อืม
ซึ่งแฟนๆก็น่าจะได้เห็นค่อนข้างเยอะในซีนที่แบบเราต้องดึงผ้าถุงขึ้นมาแล้วก็วิ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่แต่อย่างบทพูดของเราเนี่ย ด้วยเรามาจากอดีตคือยุคปัจจุบันใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะสามารถมีติดคำพูดที่แบบไม่ต้องฟิกขนาดนั้นได้
ใช่ ใช่ค่ะหนูโอ้ยชิล
ได้ของเขาเป็นของ
สบายเลย
<laughs> สบายเลย
ของเขาเป็นตัวฟรีเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
แบบจะพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
โอ้โห
ใช่
แล้วก็แบบ
ชิลเลย
ชิลเลย
เออชิลค่ะ
ต้อง
ครับผมยังดีมเป็นยังไง
ของผมในความยากของผมคือความ keep อารมณ์ของ character ตัวชุมครับเขาแบบว่าเหมือนเหมือนมีอะไรในใจตลอดเวลาพูดก็พูดน้อยบางบางทีเนี่ย on on air ไปผมยังงงอยู่เลยนั่งดูตัวในทีวีใครพูดอะไรมาก็ขอรับขอรับรับอย่างเดียวไม่ไม่ไม่มีการโต้ตอบอะไรคือเรา
ไม่ได้ให้ใช่ไหม
ใช้ไม่ได้ให้เรารับอย่างเดียว
ขอรับ
<laughs> คนละคนละรับ
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ได้อ๋อ
เออ
คือคือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนเราเป็นพวกสายเก็บข้อมูลนะครับแล้วเราแบบต้องแบบเข้มต้องตึงตลอดเวลา
อ่า ต้องแสดงออกทางสีหน้าหรือว่าทางท่าทางมากกว่าคำพูดหรือเปล่า
ใช่ครับมันเป็นสีหน้ากับแววตามากกว่าที่เราแบบคือร่างกายก็ไม่ได้ขยับเยอะก็พูดก็พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นความยากตรงนั้นบางทีรู้สึกอึดอัด
อืม
อยากจะแบบว่า
อืม
อยากจะพูดไง
แสดงว่าเป็นคนพูดเก่งปกติแล้ว
ใช่ครับเป็นคนพูดเยอะ
พอคัดปั๊บ เฮฮาเต็มที่เลย
ครับปุ๊บบอกพี่อะไรพูดไปเรื่อยเลยใช่ครับ
ครับอ่ะ
เดี๋ยว <laughs> ไปเรื่อยจริง
และและอีกสองนักแสดงนำที่ไม่ได้มาวันนี้มีบิวณัฐพลแล้วก็เจนนี่เนาะ
ครับผม
ที่ไม่ได้มาลองพูดให้ฟังหน่อยว่า character ของทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างเอ่ย
พี่บิวรับบทเป็นเสือค่ะเป็นพี่ชายของปานฤทัยเป็นคนที่ดึงปานฤทัย
ครับ
ดึงกลับมา
กลับมาใช่ค่ะพี่บิวจะเอ่อพี่เสือจะมีอาคม
อืม
เก่งเลยค่ะคนนั้น
อ่า
ครับ
ก็ character เป็นไง
เขาพี่เสือเขาเป็นแบบว่า
เป็นเป็นผู้ชายออกแนวทะเลนทะเลนในยุค
ผู้ชาย
อ่าใช่ใช่
สมัยนั้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีน้องน้องน้องสาวที่เข้าขากันเข้า
อืม ครับ
อืม
ได้เข้าเข็มกันประมาณว่าแบบอ่าไปล็อกไหนเออก็ไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยจะเขาจะมี
ไปไหนไปกัน
จูงมือกันไปไม่มีใครห้ามใคร
เออเขาจะเป็นแบบล็อกที่สามารถเล่นด้วยกันได้อะไรอย่างนี้แต่ก็เป็นผู้ชายยุคนั้นแล้วเขาจะรับเป็นสองตัวของพี่บิวก็จะมีฟ้าลั่นอีกตัวหนึ่งเจ้าฟ้าฟ้าลั่นก็จะเป็นเจ้าฟ้าลั่นเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเพื่อนของของผมแต่ยศด้วยด้วยความที่เป็นยศถาบรรดาศักดิ์อะเนาะจะเป็นเจ้า
อืม ครับ ครับ
อืม
แล้วเราก็ต้องเคารพเขาในในที่เป็นเจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ครับผม โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องแบกรับถึงสอง character เลย
ใช
ใช่
่
แล้วเขาเล่นแบบเล่นคมมากเล่นฉีกแบบว่าสอง character ไม่เหมือนกันเลย
มี
ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ ถึงแม้แบบว่าคนผู้ชมจะทักกับว่าเฮ้ยหน้าตาเหมือนกันนะแต่ว่าเขาเล่นแบบว่าต่างกันเลย
อืม ให้เห็นเลยว่า เอ้ย นี่คือสองตัวละครนะ อย่างนี้มีมีมีขำอยู่ข้างนอกนะ
ใช่ครับ
แอบมีขำนะ
เมื่อกี้มีคนกระซิบมามีด
<laughs>
คมมากอืมคม
คม คม เจนนี่เจนนี่เป็นยังไง
เจนนี่ก็จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคนั้นค่ะก็คือจะ
ใช่
รักนวลสงวนตัวเรียบร้อยเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะแล้วก็เอ่อด้วยความรักของทั้งพี่เสือกับบัวรินอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างรันทดนิดนึงแต่ว่าเราก็ต้องมารอดูว่าจะได้สมหวังกันไหมต้องมาเป็นกำลังใจให้พวกเขาทั้งคู่ค่ะ
อืมครับผมอ่ะมาถึงอีกหนึ่งคำถามการร่วมงานของเราสองคน เป็นคู่พระนางดาวรุ่งโดนัทกับการนะครับละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เจอกันมาแล้วในเรื่องเสาห้าใช่ไหมครับ
ครับผม
มีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็เข้าขากันมากขึ้นไหม
อืมก็ก็เข้าขากันมากขึ้นถ้าถามว่าเข้าขาไหมก็เข้าขามากขึ้นครับผมเพราะว่าตอนช่วงที่ถ่ายเสาห้าด้วยกันนะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นนะเหมือนแยกหมู่บ้านกันอยู่ไปทำภารกิจ
อ๋อ
อืม
อ่าฮะ
แยกกันไปทำภารกิจอะไรเงี้ยในคิวถ่ายอะไรมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอกันนานๆจะมารวมกรุ๊ปกันทีแล้วถึงจะเจออะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้เจอกันสักเท่าไหร่
ใช่
ครับ
พอมาเรื่องนี้เต็มๆก่อนหน้านี้เราก็ไปแอบซ้อมคิวบู๊ด้วยกันมาก่อนแล้ว
บิว
อืม
อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีการพูดคุยกันนิดนึงสรุปว่าได้มาเล่นด้วยกันก็โอเคครับผมพอพอมาเล่นด้วยกันก็รู้สึกว่าเข้าขากันดีคุยคุยกันได้มีอะไรก็สามารถแบบแลกเปลี่ยนกันได้อะไรเงี้ย
อืม
เอออย่างเราเป็นยังไงบ้างเอาเต็มที่เลย ขำนำเลยนี่ไงจะแฉแล้วจะแฉ
ไม่ดีใจค่ะดีใจมากเพราะว่าคือก่อนหน้าที่จะเริ่มเปิดกล้องกันก็คุยกับโดอยู่แล้วว่าแบบเออมีอะไรแนะนำได้เลยนะบอกได้เลยแล้วคือเขาก็เป็นคนที่เขาพร้อมที่จะแนะนำเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะคือเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งที่
ครับ
ที่แบบคอยให้กำลังใจคนรอบข้างเสมอแล้วก็แบบคอยแนะนำน้องๆก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากเขาเหมือนกัน
มืออาชีพอยู่แล้วโดนัทนี่มืออาชีพอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่มันก็เลยแบบ
นะ
สาธุอะ
เข้าเข้าขากันได้แล้วก็เล่นเล่นด้วยกันได้แบบราบรื่นอะไรเงี้ย
อ่า ครับผมมาถึงดีมบ้างเป็นการแสดงละครครั้งแรกของดีมเนาะมาจากนักแสดงหน้าใหม่ในโครงการ เจ็ด เอช ดี New Star นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นครับแล้วก็กดดันด้วยแต่แต่ผมเป็นคนที่อารมณ์เหมือนแบบว่ายิ่งตื่นเต้นเนี่ยเรายิ่งแบบมี passion รู้สึกว่าสนุกกับมันมันมันท้าทายแล้วเราแบบอยากจะเอาชนะมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมรู้สึก happy ที่ที่พอได้เล่นละครไปมันมีความกดดันหลายอย่างเราต้องทำความเข้าใจกับบทหรือว่า
ครับ
ด้วยสถานการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยมันมันอาจจะแบบไม่ไม่เอื้ออำนวยแต่ว่าเราก็ต้องแบบทำมันให้ได้ คือคือบอกว่าเป็นละครเรื่องแรกที่มีความรู้สึกว่าดีใจครับที่แบบว่าได้มาร่วมงานกับพี่ๆแล้วก็ค่าย Nice Beaver Film รู้สึกว่ารู้สึกดีมากใช่ครับ
ครับผมแสดงว่าติดใจละครละ
ใช่ครับผม
ชอบละคราวนี้
ใช่ครับพี่
เออแล้วก็ยังมีอีกสองคนใช่ไหมเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่มาจากโครงการ
ใช่
เจ็ด เอช ดี New Star เหมือนกันนะครับก็คือแทนกับยาหยีใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับสองคนนี้
พี่แทนพี่แทนเขาเขารับบทเป็นคุณพระกาวิน
ครับ
เล่นเล่นอยู่กับพี่โด
เป็นเป็นเพื่อนเพื่อนผมเลยนะครับ
ครับ กลุ่มเดียวกันเป็นเพื่อนกัน
เหมือนกันใช่ไปไหนก็ไปด้วยกันส่วนมากจะ
เรามีคำแนะนำอะไรยังไงให้ไหม <coughs> สำหรับเอ่อนักแสดงมือใหม่แบบนี้
ก็ส่วนมากจะเป็นหน้าที่ของผู้กำกับครับผมอะไรที่ที่มันเข้าด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่ามันมันสามารถแบบเพิ่มเติมแต่งได้หรือว่ามีแบบมุมนิดๆหน่อยๆที่มันแบบพอเพิ่มได้อะไรก็
ครับ อืม ครับ อ่า
ก็มีการพูดคุยกันบ้างครับผม
ครับผมแล้วยาหยียาหยีเป็นไงเอ่ย
ยาหยีนี่เขาเขารับบทเป็นอ่า
เอ่อ
คำ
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 รุ้งค่ะ
รุ้ง
รุ้ง
จะเจอเราสองคนบ่อยเนาะ
เป็น
ใช่ก็จะเจอ
เขาจะตามจีบคุณพระสิงห์คำค่ะ
อืม
ก็ comedy
เป็นสาว
ใช่พอ
เป็นตัว
แก่น
มาเจอมาเจอนี่ก็จะโบบะอะไรอย่างเงี้ย
ละคร comedy ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็แข่งกัน comedy กันไปอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โห ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบออกแนวพีเรียดแบบจริงจังอะไรอย่างนี้ ก็คือมีความ comedy อยู่ในนี้ด้วย
ครับผม
ค่ะ
ออกแนวแฟนตาซีนิดนึงด้วย
ครับ
อ่าใช่ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่
เออ แล้วเรื่องราวนี้ครับต้องบอกว่ามีนักแสดงรุ่นเดียวกันแสดงเยอะแล้ว มีนักแสดงรุ่นใหญ่ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ที่มากฝีมืออย่างพี่อานัทใช่ไหมพี่หนิง
ครับผม นี่นะ
พี่อ้อมอังคณานะครับ เป็นยังไงบ้างไปเจอกับนักแสดงรุ่นใหญ่แบบนี้มากฝีมือแบบนี้
รุ่นใหญ่
บรรยากาศการร่วมงานเป็นยังไงมีตึงเครียดไหมหรือว่าพี่เขาให้คำแนะนำอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็
จริงๆบรรยากาศเฮฮานะคะแต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะเราจะแบบกดดันตัวเองว่าอุ้ยรุ่นใหญ่มาอะไร
สนุกครับ
เราไม่กล้า
อ่า
เงี้ยค่ะ
คุยกับเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าสุดท้ายพอเข้าซีนกันก็คือเฮฮาน่ารักทุกคน
เข้าขากันอยู่แล้ว
ใช่
บทมาส่งช่วยกันรับช่วยกันส่งอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม
แสดงว่าสบายเลยแล้วผู้กำกับอะครับผู้กำกับพี่สถาพรนะครับ แล้วก็ผู้จัดอย่างพี่เวอร์โอลิเวอร์ มีเกรงบ้างไหมครับ
ก็ก็มีเกรงบ้างครับในตอนแรกว่าเราความที่เรายังใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่พี่ถาเขาก็ให้คำแนะนำผมดีนะครับแบบว่าแบบสอนเราว่าเออ
อืม
acting เนี่ยประมาณตรงนี้ไปในแนวทางนี้ที่
อืม
ครับ
ภาพภาพที่เขามองไว้แล้วก็เออเราทำการบ้านมาแล้วก็โอเคไป sync กับเขา
อืม
ส่วนพี่เวอร์เนี่ยเขาก็จะมาเข้ามากำกับคิวบูแล้วสร้างแบบความมั่นใจให้เราแบบ inner ในการแบบเป็นตัวละครนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม ใช่
พี่เวอร์จะชอบเข้ามาเล่นตลกที่กองค่ะ
อืม เรียกว่าคลายเครียดให้กับนักแสดง
<laughs>
เนาะและอย่างอย่างเราสองคนเป็นยังไงบ้าง เวลาที่เจอพี่ผู้กำกับหรือว่าพี่เวอร์อย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเราสองคนโดนัทกับการ
คือการการนะคะจะชอบแบบปรึกษาทั้งผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับว่าแบบเออเราเล่นแนวนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยคือเขาก็จะเปิดโอกาสให้เราได้ได้ลองลองแสดงในแบบที่เราคิดมาใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรเขาก็จะคอยตบๆให้ให้แบบให้ยังอยู่ใน
อือหือ จินตนาการมา
character อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวกันอย่างที่บอกว่าค่อนข้างฟรีค่ะหนูก็เล่นไปเรื่อยๆก็ตลกไปเรื่อยๆ
ครับ
<laughs> แต่ว่าคนที่แบบจะต้อง fix คำพูดก็คือเนี่ยคุณพระ
โดนัท
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องเรื่องคิวบูอะไรอย่างเงี้ยของเรายากไหม
ไม่สบายครับผม
เฮ้
ถนัดอยู่แล้ว
อืม
ย
ไม่มีอะไรยากเกินกว่านี้แล้ว
เฮ้
นี่
คือคือ
ก็
สมัยพี่โดนะฮะ
ก็ ใช่คือ ก่อนที่จะเปิดเปิด กล้องเรื่องนี้ครับผมผมก็ไปแอบซ้อมเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไปจัดระเบียบร่างกายจากที่เคยเล่นเสาห้ามายังมีแบบก็คือบูได้แหละแต่ว่ามันท่าอะไรมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราก็เลยแบบรู้สึกว่าอ่าเผื่อว่าเรื่องอีกสักเรื่องหนึ่งเราจะได้แบบสามารถจัดระเบียบและให้ท่ามันออกมาเท่มาสวยได้อะไรเงี้ยครับผมก็ต้องผ่านการฝึกซ้อมเราก็เลยแบบไปซ้อมเองอะไรเงี้ยแล้วพอพอมาลงหน้างานจริงมันก็เลยแบบ
อือหือ ครับ อืม สบาย
ทำให้เรื่องเรื่องยากมันเป็นเรื่องง่ายขึ้น ครับผม
อย่างนี้แสดงว่าซุ่มซ้อมมาก็ต้องมีแบบกระจายกระจายให้คนอื่นที่ต้องเล่นคิวบูว่าเฮ้ยเรามีเทคนิคอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ แนะนำเพื่อนๆด้วย
อ่าเรื่องพวกนี้มันมัน มันต้องซ้อมเองครับผมเพราะว่าแต่ละคนสรีระร่างกายแต่ท่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
ใช่
อย่างละครเรื่องฤทัยบดีนะครับ เป็นละคร พีเรียดโรแมนติกแอคชั่น ซี จี อลังการน่าติดตามแบบนี้นะครับ อยากจะสอบถามนิดนึงว่าแฟนๆเนี่ยจะได้อะไรจากการชมละครเรื่องนี้บ้าง
ก็อย่างแรกเลยค่ะ เรื่องของความรักจากครอบครัว
ครับ
อืม
นี่เป็นเป็นแกนหลักของตัวปาฤทัยเลยก็อย่างที่บอกว่าแบบพี่เสือยอมลดลดอายุขัยของตัวเองเพื่อให้น้องกลับมาอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วก็เราจะเห็นความรักของพ่อพ่อกับแม่ของของตัวปาฤทัยกับพี่เสืออยู่แล้ว จะเห็นยังไงเดี๋ยวเราต้องรอติดตามค่ะ แล้วก็เป็นความรักของเราสองคนด้วยเนาะที่แบบว่ามีการ support กันหมายถึงว่าคุณพระ <laughs> ยิ้มอะไร คุณพระสิงคำกับปาฤทัย
เออ
ที่เรา support กัน ตลอดทั้งเรื่องอะไรอย่างนี้
เอออ่ะโดนัทโดนัทเสริมเสริมหน่อยเสริมหน่อย
ครับ ครับ
พูดอะไร
ได้
<laughs> เมื่อกี้จะจะพูดอะไร
ก็หมายถึงว่าความรักของเราไงคุณพระสิงห์คำกับปาฤทัยที่แบบว่า
เอ่อ
เออ
คอย support กันคอยแบบว่าให้กำลังใจกัน
ครับ เหมือนเป็น คนรักที่เป็นกำลังใจให้กันและกัน
ใช
คอยช่วยเห่ลือกันอยู่ตลอด
สร้างสีสันให้เรื่องใช่
ใช่ใช่ก็เหมือนแบบว่าก็ถึงถึงเราจะรู้ว่าสุดท้ายเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้แต่
อืม
อืม
อย่างน้อยว่าทุกวันนี้ที่เราอยู่ด้วยกันก็ยังมีการให้กำลังใจกันอ่าก็ยังมอบความรักให้แก่กันอะไรอย่างนี้
อืม
เหมือนทำตรงนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ครับผม
ใช่
เนาะดีมอยากบอกอะไรคุณผู้ชมไหมว่าดูละครเรื่องนี้ได้อะไร
ผมว่านะดูละครเรื่องนี้คือได้ได้ข้อคิดหลายอย่างครับแบบว่าเรื่องแบบ
ครับผม
หลักเหตุผลว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรตัดสินคนอื่นเพียงเพราะเห็นแต่ เพียงแต่เห็นภายนอก
อ่าฮะ
เพราะว่าอย่างอย่างอย่างเนี่ยซีนที่เพิ่งฉายออกไปอ่ะอย่างเพื่อนเพื่อนคุณพระสิงห์คำเนี่ยอ่าชื่อจันแสง
อ่าใช่
ใช่ที่เขาแบบว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยพระเอกอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้อวยยศสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
อือหือ
อืม
ความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วคนอื่นไปมองเขาว่าเอ้ยไม่ได้เป็นเหมือนพวกคุณพระอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อืม
อืม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาก็ทำดีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือได้แง่คิดหลายๆอย่างในเรื่องเนี้ยครับพี่
โดนดูถูก
อืม อ่ะ สุดท้ายครับ อยากให้ฝากละครหน่อย เดี๋ยว อี พี หก จะออกแล้ว แต่ว่าคืนนี้งดเนาะหนึ่งหนึ่งวันนะครับ
งดครับครับผม
เพราะว่าคืนนี้มีวอลเลย์บอล
ใช่
ครับ
ใช่
เป็น วี เอ็น แอล สองพั พันยี่สิบสาม ไทยเจออิตาลีนะ เดี๋ยวคืนนี้ไปดูวอลเลย์บอลกันก่อนที่ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า แต่ว่าฝากละครของเราหน่อย
ครับผม
อี พี หก จะเจออะไรกันบ้าง
อี พี หก นี้นะครับ วันจันทร์หน้าเนาะก็ฝากฤทัยบดีด้วยนะครับ ทุกจริงๆก็ on air ทุกวันจันทร์อังคาร แต่ว่าอังคารนี้งดไปก่อนนะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับผม
ครับ
ครับผม
อี พี หก เราจะเจออะไรกันบ้าง ก็อย่างที่ อี พี ก่อนหน้านี้โชว์ออกมาเนาะว่าแบบเราจะมีการจัดระบำจากปานฤทัย
อืม
อืม
อ่าฮะ
บอกก่อนเลยนะคะว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่เกินคาดแน่นอนค่ะ
เออ ส่งอย่างยิ่งใหญ่ เราสุดท้ายแล้วกดดันละ
คือคือตัวอย่างตอน อี พี หก เนี่ยเป็นเป็นของ part พี่ๆเขาคือเราไม่โผล่มาหรอกแต่ว่าบอกเลยว่าทุก
ครับ
อี พี ที่จะ on air นะครับมีความเข้มข้นไขปมปริศนาทุกอย่างคือละครจะสนุกขึ้นเรื่อยๆทุก อี พี แน่นอนครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยได้พูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมีเพลงประกอบละครเรื่องฤทัยบดีให้ได้ฟังกันด้วย
ครับ
ร้องโดยเก่งทัชยะ
ครับ
กับเพลงนี้สู้กันอีกครั้งนะครับ
สู้กัน
แต่ก่อนที่จะไปฟังกันต้องขอขอบคุณกันก่อนนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณคั
ขอบคุณมากนะ
บ
รับผมขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้บกมือลาคนดูคนฟังกันทุกคนเลยนะฮะที่ Goodtime Radio ของเรานะครับอ่ะแล้วตอนนี้เราไปฟังเพลงประกอบละครเรื่องนี้กัน สู้กันอีกครั้งนะครับ
สู้กันอีกครั้ง
เพลงประกอบละครเรื่องฤทัยบดีจากเก่งทัชยะครับ
ครับ
กี่อุปสรรคที่ขวางกันกี่ความมืดมิดที่ขวางทางต้องล้มต้องพลาดต้องพลั้งจะไม่หันหลังแล้วเลิกลาความดีจะคุ้มครองและคุณธรรมจะคุ้มพาจะเลวจะร้ายแค่ไหนเธอคิดว่าไว้ก็เข้ามาเจ็บคงต้องมีแต่ก็คงหายไปเหนื่อยเพียงกายแค่ไหนต้องกลับมาสู้กันอีกครั้งในฤทัยไม่หวั่นไม่เกรงไม่กลัวกี่ภัยผ่านเป็นหรือตายไม่ยอมให้ความชั่วร้ายได้พบผ่านจะไม่ยอมแพ้พ่ายจะไม่ขอหยุดยั้งศรัทธาอยู่ที่หัวใจความดีจะเอาชนะได้ทุกอย่างไม่เกรงกลัวอาคมเวทมนต์คาถามนต์ดำใส่เวทสุภวุฒิศาสตราท้าโถมเข้าใส่บอกเลยให้จัดมาใครชั่วใครเลวจะขอดูให้ถนัดตาอาวุธที่คู่กายของข้าคือความดีในฤทัยที่พร่ำสอนว่าธรรมะเป็นบดีจะละเว้นทุกความชั่วดำรงไว้ซึ่งกรรมดีแม้ชีวิตจะปลิดปองจะคงไว้ให้นามมีเจ็บคงต้องมีแต่ก็คงหายไปเหนื่อยเพียงกายแค่ไหนต้องกลับมาสู้กันอีกครั้งในฤทัยไม่หวั่นไม่เกรงไม่กลัวกี่ภัยผ่านเป็นหรือตายไม่ยอมให้ความชั่วร้ายได้พบผ่านจะไม่ยอมแพ้พ่า จะไม่ขอหยุดยั้งศรัทธาอยู่ที่หัวใจความดีจะเอาชนะได้ทุกอย่างต้องข้ามผ่านพื้นแผ่นการเวลาอีกกี่ร้อยพัน ใจที่มันคงจะไม่เปลี่ยนไปตราบที่ฉันยังเป็นฉัน ในฤทัยไม่หวั่นไม่เกรงไม่กลัวกี่ภัยผ่านเป็นหรือตายไม่ยอมให้ความชั่วร้ายได้พบผ่านจะไม่ยอมแพ้พ่ายจะไม่ขอหยุดยั้งศรัทธาอยู่ที่หัวใจ ในฤทัยไม่หวั่นไม่เกรงไม่กลัวกี่ภัยผ่านเป็นหรือตายไม่ยอมให้ความชั่วร้ายได้พบผ่านจะไม่ยอมแพ้พ่ายจะไม่ขอหยุดยั้งศรัทธาอยู่ที่หัวใจความดีจะเอาชนะได้ทุกอย่าง ความดีจะเอาชนะได้ทุกอย่าง
Goodtime Interview.